หนีขึ้นไปไหน หนีขึ้นไปไหน จะหนีไปไหนจ้าเรียบร้อย จะหนีไปไหนจ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย skill เผาหมดพอดีเรียบร้อย ตายซะ ตายซะ เออ ตายซะมึง เฮ้ยหูจะตายแล้วตายแล้วนี่เดียว ตายซะ ตายซะเรียบร้อย
โอ้อยากได้ผลเสือดาวทำยังไงดี Robux ก็หมดอีก โอ้แม่ง
อ้าวอ้าววันได้นายกำลังหาร้านเติม Robux อยู่ใช่หรือไม่ เราขอแนะนำร้าน Maru Shop มีบริการเติม Robux เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท นอกจากนี้ยังมีพรีเมียมเติมได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เหมาฟาร์มเวลตั้งแต่เวลหนึ่งถึง สองพันสี่ร้อย ได้โปรโมชั่นแถม สาม หมัด วี สอง และดาบสุ่ม มีบริการรับทำหมัด วี สอง ทุกหมัดราคาถูกด้วย และมีจำหน่ายไก่ตาเริ่มต้นที่ เก้าสิบเก้า บาทนะครับผม คือไม่รู้จะเปิดคลิปไงดีก็เอาเป็นว่าทุกคนครับขอขอคลิปเนี้ยขอห้าร้อยไลค์ได้ป่ะเอ้ยไม่ห้าร้อยไลค์สิเอาสักพันไลค์เลยอะนะครับแล้วก็กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับนะขอบคุณทุกคนมากๆครับผมนะก็สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักและก็ ใจกันเลยทุกคนกันด้วยนะครับนะไม่ใช่ผม Shiro Kung นะครับน่าจะเรียกว่าชิโร่ก็ได้ครับนะเออชิโร่สิเออนะครับนะเรียกว่าชิโร่ก็ได้นะครับนะยิงเล่นสองอย่างนั่นแหละนะครับแล้วแต่คนจะเรียกเลยนะครับแต่จริงๆแล้วชื่อเล่นผมเนี่ยชื่อภูมินะจ๊ะโอเค นะครับผมนะก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับนะก็คือจะเอาเจ้า น้ำแข็งนะครับแล้วก็โพนะครับมาเล่นนะครับซึ่งถ้าเกิดใครที่ทันเจ้าเซตเนี่ยมันเป็นเซตที่เอาไว้เล่นล่าค่าหัวในยุคสมัยอัปเดตเท่าไหร่วะเดี๋ยวเราคิดก่อน ขอเอ่อ restore data แป๊บนึง ประมาณอัปเดตสิบสามเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่สิบสามอยู่ประมาณเท่าไหร่วะสิบสี่เออสิบสี่ สิบห้า นะครับอัปเดตสิบสี่ สิบห้านะครับเขาจะเล่นไอ้น้ำแข็งแล้วก็โพ วี สอง กันซะส่วนใหญ่นะครับนะเออก็เป็นเซตล่าค่าหัวยุคเก่าในตำนานเลยนะครับที่ เป็นเรียกได้ว่าเป็น combo one shot เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับแล้วคือแช่ปุ๊บโพปิ้วปิ้วตายนะครับตั้งแต่ว่ายุคนั้นจะเล่นกับชักแมนนะครับแล้วก็เอ่อ Electric Cloud เนาะแต่ว่า วันนี้จะเล่นกับ God Human นะครับนะไหนๆยุคใหม่แล้วเราก็ต้องเอายุคใหม่ยุคเก่ามาผสมกันดิเออเอา God Human มาผสมกับน้ำแข็งนะครับดูดิว่าวันนี้จะเล่นได้ไหมนะครับนะก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเจ้าเซตนี้เนี่ยจะไหวอยู่ไหม <coughs> นะครับผมจะเจอของโกงหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับ <coughs> เรียกได้ว่าเป็นเซตที่หลายคนเนี่ยถูกลืมไปแล้วนะเพราะโพไม่ได้ไม่ได้รับไม่ได้เป็นที่นิยมดีกว่าเอาง่ายๆนะครับตั้งแต่มันโดน nerf ไปแล้วก็มีของโกงๆเข้ามาเยอะกว่านะครับก็ <coughs> ตกกระป๋องไปเลยเจ้าโพนะครับแต่ก็มีใช้อยู่บ้างครับไอ combo กับสายผลเนาะเออนะครับแต่ว่า <coughs> น้อยน้อยมากนะครับก็เดี๋ยวนี้จะเอามาไปเล่นสายดาบแล้วกันเนาะมาเดี๋ยวจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับ let's go อย่าลืมกดติดตามด้วยให้ทุกคนนะผมจะ สิบสอง เอ็ม ว่ะลองสู้ สิบสอง เอ็ม อ่ะได้ป่ะสู้ป่ะ สิบสอง เอ็ม ลองสู้ป่ะมามามาสู้ไหมมามาลองมาลองมาลองมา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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ่าโอเค โอเคดิโอเคดิ โอเคดิอ้าวแบบนี้โป๊ะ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 โอ้โหแต่ใช้แต่ใช้คอนไปแล้วอุ้ยเกือบตายเห็นไหมทุกคน เกือบตายเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะโอ้โหหนีหนีขึ้นไปเลยหนีขึ้นไปไหน หนีขึ้นไปไหน หนีขึ้นไปไหนจะหนีไปไหนจ้าเรียบร้อยจะหนีไปไหนจ้ามางึกงึกงักงักเออจะหนีไปไหนจ้าไหนต่อไหมเอ้ยเอ้ยดูทรงแล้วต่อว่ะต่อแน่นอนนะครับต่อต่อแน่แน่นะ พี พี ไหม สิบ เอ็ม เผามิงด้วยอ่ะเออดูการวิ่งนะเผามิงแต่ไม่เป็นไรนะครับเรามีพลังขึ้นอืดอยู่ ถ้าเราเกิดต่อตื่นนะขอ พี พี กับนายหน่อยสิ สิบ เอ็ม เอ้ยอ้าวอ้าวอะไรครับ อะไรอะอะไรอะอ้าวอ้าวอ้าว อะไรอะแค่ทีดีไหมอ้าวเผาปลาเหรอ ไม่เป็นไรแล้วก็ตอด สักทีดีไหมฮะ โอเคโกอ๋อโกเลย <laughs> เออผลักไปก่อนโดนไหมไม่โดนหรอก อุ้ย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  เขารอกีตาร์เกมผมแตกผมความพิวสู้เขาไม่ได้แน่นอนนะครับเขาเล่นสายฟ้าเอ้ยโหเผลอ skill เผาโอ้เคนแตกเคนแตกโอ้ my god ผมเผลอ skill เผาด้วยโอ้โหเกือบตายหายแล้วเกือบตายนะครับ skill เผาด้วยอาจจะผมอาจจะไม่ชินกับไอ้เผามิงหน่อยโอ้โหโดนปั่นอ้อไม่นะตายเลยสายฟ้าเลยมาโอเคมาโอ้มาโอ้โหเคนค้างอะโอ้ยแม่ง อ่าไม่โดน เอ้ยโดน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  หลบหลบกูหลบเฉียงเนี่ยลูกกูหลบเฉียง เอ้ยไอ้ยังไงยังไง อะไรอ่ะจะเล่นฟ้าเหรอจะเล่นฟ้าเหรอเอาเจ็บเจ็บผมจะโนเล่นแบบโนวีสี่นะครับเอาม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 า โบโอ้โห skill เผานะ skill เผาแล้วนะ เอ้ยโดนโอ้ยแน่เฉียดไปเฉียดไปเฉียดไปนะอืมเฉียดไปนะเราอ่ะโอ้ไม่โดนเดี๋ยว skill เผาละเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอกาสทองโอ้โหแม่งเอ้ยมันเสือกผลักผมไปมันก็เสีย skill เหรอวะโอ้โหแม่งเอ้ยอืมเอาโดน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 โอ้โหโดน โอ้โหโดนพันพันว่ะเออเข้าเป็นพันไม่โดนหนักกว่านี้วะ อ้าวอ้าวโดนโดน ขอละทีนี้ล็อกโอ้โหมัน skill เผานะครับ แม่งไม่เป็นไรเออโดน เอ้าแม่งเอ้ยนี่เดียวเออนี่ยัดบูซี่เข้าหน้าไปทีนึงนี่ทันก่อนเนาะโอ้โห โอ้โหไม่ ระยะใกล้ไม่ได้เออนั่นแหละนั่นแหละ skill เข้ามาโอ้ยมันดูดเลือดไปอีกแล้ว สู้บนฟ้าผมเลยมันไม่มันไม่ลงล่างเลยอ่ะเออโอ้ย โอ้โหติด skill เผาหรือเปล่าวะไม่รู้ดิไม่รู้อ่ะตอนนี้พุ่งก่อนแล้วโอ้ยไม่ได้ ครับ พิ้วเหมือนกันเออโดนโดนเจอครอบ ครอบฝาโอ้ยโอ้ยไม่ skill เผาอุ้ย skill เผาไม่มาโอ้โห skill เผาไม่มาเชียเอ้ย skill เผาไม่มาช้าวะที่อย่างนี้มาช้าโอ้โหติดเคน ระยะอะไรเขาเขาแม่งถึงด้วยเออว่าอย่างนี้ดีกว่า อุ้ยจะตายแล้วโอ้โหแม่งเอ้ยนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวไอ้ไม่ยอมให้เก็บตัวฟรีโอ้ยติด skill เผาละ เอจี้ผมจะหมดแล้วว่ะ มันเล่นยื้อมากผมก็จบไม่ได้แล้วถึงก่อน โอ้โห warp ไม่ติด กด warp ไม่ติดนะทุกคน sorry ว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย skill เผาหมดพอดีเรียบร้อยตายซะ แม่งกว่าจะตายโอ้โห จี จี โอ้ my god โคตรยื้อโอเคถ้าชูซุยเขาขอชูสู้ชูซุยว่ะ โอเคได้ได้ได้โอเคแต่แป๊บนึงนะเขาสายฟ้าผมหนวดดำนะครับชูซุยลงมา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 อุ้ยไม่ได้ว่ะเราไม่หลงกลเลยนี่ไงไม่หลงกลแต่เราก็เอาจังหวะนี้แล้วก็ตัดเคน <laughs> เออเอาไป โมโอ้โห skill เผาเข้ามาพอดีว่ะเอาแล้วเปิด skill เผาทำไมเนี่ย ชิบหายละไม่มี skill เผาใช้แน่เลย ปาดเออบูซี่เว้ย โอ้เอ็กซ์เหรอเอ็กซ์เหรอนายเอ็กซ์เหรอเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเซิร์ฟเล่นแล้วนะครับราคาหัวกันตรงนี้เหรอเนี่ยโอ้โหไม่พอไม่ได้ลงพื้นว่ะแต่เอาไอ้พระก่อนก็ได้ไอ้พระมันต้องเจอปิ้วปิ้ว นี่ไงปิ้วปิ้วปิ้วเจ็บเอาอีกไหมเอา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 ต่อยเนี่ยต่อยปกติต่อยปกติมาดิ one shot ได้ต่อยปกติเลยไปไหนเฮ้ยเฮ้ยไปไหนโอ้โหชิบหายแล้วมันขึ้นขึ้นไวมากผมขึ้นไม่มี skill ขึ้นอ่ะไม่มี skill ขึ้นนะครับรอรอมันไอ้นี่ก่อนอ้าวอ้าวอุ้ยโหพระแม่งกวนตีนว่ะพระโคตรกวนตีนเลยทุกคน เออ โอ้ไม่มี skill อ่ะ skill ไม่มาเอ้ยแม่งเอ้ยพระ หนังเหนียวจริงๆโอ้โหแม่งไม่ไม่โดนเลยเลยโอ้ยเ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 อ้ยจะเอาเหรอจะเอาเหรอ จะเอาเหรอ จะเอาเหรอเจอปิ้วปิ้วปิ้วเจอปิ้วปิ้วปิ้วหน่อยไหม ปิ้วปิ้ว โอ้โหไอ้มึงยังจะโซออกอีกเนาะ เฮ้ย ไอ้พระอันนี้ ตายซะเออตายซะมึงโหมันใส่มั่วเลยนี่หว่าเอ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 าไอ้นี่ไอ้นี่จะเปิดนะ ไอ้นี่จะเปิดนะอ้าวอ้าวอ้าว จะเปิดนะจะเปิดกูนะอ่าได้ได้จะเปิดกูนะ ไอ้นี่จะเปิดนะโอ้โหไอ้นี่เล่นเผาปลาสายปืนด้วย อะไรอะอะไรล่ะเรา ไอ้ผลพานี่มาลินแน่เลย ตากูเลยใช่ไหมอ่ามันถึงตากูแล้วใช่ไหมหืม คิวเผามาพอดีครับ อ้าวโดน โอ้โหมันติด skill เผา โอ้ยไม่โดน อืมไม่โดนหรอก มีเคนเว้ย เฮ้ยโอ้โหจะตายแล้วตายแล้วนิดเดียว ตายซะตายซะเรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย เอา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  สงสัยอยากเจอไอ้นี่ปิ้ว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 ใช่เปล่าไอ้นี่ไอ้นี่เดี๋ยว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 ผมไล่นี่ก่อนไอ้นี่ผลประตูครับ เฮ้ยโดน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  นี่ไงเจอ combo ปิ้ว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 อุ้ยไม่ตายไม่ตายไม่ตายขาดนิดเดียวนะครับ combo shot ไม่ได้ ขาดนิดเดียว ไปไหนวะเกตแม่งเลยจังหวะนี้ไอประตูไปไหนละเอ้ยผลประตูหายไปไหนวะ ผลประตูอยู่นี่อ้าวเอ้ยอยู่ไม่ได้ว่ะ เข้าไปไหนแล้วโอ้ยหนีเก่งเหลือเกินเออแต่เป็นคอมแบทไปซะ โอ้โห ยังมีสองดาบอีกเนาะโอ้ยยอมมึงเลยโอ้โหสกายเปียด้วยเออเอาเข้าไป โอ้โหโดนโดนขัดมานี่ดิไม่เคนค้างอีก เวรแล้วกูแช่ค้างกูเลยอ่ะ โอ้โหโอ้โหมึง โอ้ยน่ารำคาญเหลือเกินกูจะฆ่ามึงได้แล้ว มานี่ดิ โอ้โห เออตายซะไอ้เวนแม่งเฮ้ยโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงมานี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบด้วยนะครับนะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เพื่อนให้ผมด้วยแค่นั้นแหละนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามหน่อยแต่วันนี้นะกล้องเอียงกล้องเอียงนะครับนะกดแรงอะไรจนกล้องมันเอียงเลยที่ตั้งไว้นะครับไม่เป็นไรอ่ะถ้าชอบไงก็ฟิต วี สี่ เอาทำไมอ่ะเอาก็มึงยังสกาย วี สี่ เลยทำไมอ่ะเออ ครับก็ชอบไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับนะกดไลค์มาเยอะหน่อยนะคนดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับนะแค่นั้นแหละนะก็รัก เอฟ ซี แล้วก็ที่ใจเกเรทุกคนมากๆเลยนะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม